ก็สวัสดีครับร้าน Maxcom 2นะครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอผล test นะผม เราจะมาอยู่กับที่บอร์ดบวก CPU นะครับเมนบอร์ดจะเป็นของทาง Gigabyte นะครับผม GA F2A นะครับ 75M นะครับขีด HD2 นะครับตัวนี้แรมเป็น2สล็อตนะครับ จะเป็น DDR3 นะครับแรม SATA ก็จะมี 4 สล็อตนะครับ SATA 3 gig นะครับ PCIe 2 พอร์ตใหญ่นะครับผมสแลนแล้วก็ เสียบเมาส์คีย์บอร์ดนะครับ นี่นะครับ CPU ที่ใช้จะเป็น AMD นะผม A6 นะผม 5400K นะครับ ตัวนี้2 core 2 thread นะครับ แรมจะใส่เป็น1สล็อตนะครับ test เปิดติดปกตินะครับผม นี่นะครับ ค้นหาด้วย CPU Z นะครับ CPU ที่กล่าวมาข้างต้นเลยนะครับผม2 core 2 thread AMD A6 5400K นะครับเมนบอร์ดนะครับ Gigabyte นะครับ F2A 75M นะครับขีด HD2 นะครับผม นี่นะครับ เปิดติดปกตินะครับผม ผ่านครับ